สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเครื่องแคมป์หางปลาแบบขนาดใหญ่กันนะครับ ผมกำลังจะติดโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์อาวร์ ปรากฏว่าสายที่ขายในท้องตลาดไม่มีแบบหางปลาแบบกลมจาก solar charger ไปหาในส่วนของเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต่อจากแบตเตอรี่ขั้วแบบนี้นะครับ ไปหาในส่วนของเบรกเกอร์ เบรกเกอร์จะเป็นขั้วแบบนี้ ตัวนี้สายขนาด สิบ square มิลลิเมตรก็จะเส้นเล็กนิดนึง ถ้าเป็น สิบหก square มิลลิเมตร ห้าสิบ เซนก็ตัวนี้ครับ เวลาที่เราจะขันจากแบตเตอรี่ก็คือขันฝั่งด้านนี้ ที่เป็นทรงแหวนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่เบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี สี่สิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์ อะไรทำนองนี้ มันก็จะเป็นจากแบตเตอรี่ไปหาเบรกเกอร์ขั้วลบนะครับ ถ้าเป็นสายสีแดงก็จากขั้วแบตสีแดงไปหาเบรกเกอร์มาคู่กันแบบนี้ เส้นนี้โอเค พร้อมใช้งาน แต่ว่าจากเบรกเกอร์ผมเป็นแบบนี้ นี่คือฝั่งเบรกเกอร์นะครับ มันจะเหมือนเมื่อสักครู่เลย ผมต้องการหางปลาแบบเนี่ยแบบแหลมแบบเนี้ยไปหาหางปลาแบบแหลมอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็น Solar Charger Power เอ็ม อาร์ นะครับ ตัวนั้นเป็นรุ่นใหม่ซึ่งต้องการใช้ด้านแบบนี้ ผมก็เลยชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อเครื่อง clamp ที่เป็นไฮดรอลิก หรือว่าเครื่อง clamp แบบนี้ดี เครื่อง clamp แบบนี้ก็กึ่งๆนะครับ มันเป็นการทุ่นแรงนะ เวลาเราใช้งานก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ หนีบลงไปตรงนี้ แล้วเขาก็หนีบแบบนี้ครับ ปกติผมทดลองใช้เนี่ย แรงที่เราต้องการไม่มากอะไรเลยนะครับ ก็แค่ดันเข้าไปแค่นี้ปุ๊บ แค่นี้ครับสุดแล้ว พอเขาชนตรงนี้ก็ถือว่าฝั่งด้านหน้าก็แน่นแล้ว มันกึ่งกึ่งแม่แรงนั่นเองนะครับ ไม่ได้ต้องใช้แรงมากมาย ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันต้องสุดๆจนเหงื่อตกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ คลิปนี้เอามายืนยันราคา สองร้อยสามสิบ บาท โอ้ ตัวนี้คุ้มค่า เทียบกับตัวที่เป็นไฮดรอลิกราคาเกือบ เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้คุ้มกว่าเยอะ ผมรู้สึกว่าอยากจะเอามาแนะนำ ผมเลือกมาได้โอเคครับ คิดว่าถูกต้องแล้วนะครับ วิธีใช้งานคุณก็หันด้านนี้มา ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ clamp ตัวที่เป็นหางปลาเบอร์อะไรก็เลือกมาใส่ ผมจะ clamp ขนาด สิบหก square มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น C สี่สิบห้า แอมป์ แล้วก็ สิบหก square มิลลิเมตรเป็นหางปลาแบบแบน ผมจะเอามาแทนตัวนี้ ก็จะไม่ใช่แบบกลมแบบนี้นะ ตัวนี้คือแบบกลมนะครับ แบบกลมจะเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้มาดูกันว่าเขาใช้ยังไงนะครับ เวลาจะใช้ก็กดตรงนี้ลงไปเด้งๆ แล้วก็หมุน ให้เบอร์ตรงเนี้ยมันมาอยู่ด้านหน้านี่ครับอันนี้เราจะแคมเบอร์หกเล็กๆเห็นไหมครับ ช่องที่เป็นหกเหลี่ยม ฝั่งนี้ก็ต้องเอาเบอร์หกมา อ่าเนี่ยครับ เบอร์หกชนเบอร์หกเวลาเราแคมเขาก็จะหนีบกันเข้ามาลองดูนะครับนี่นะ หนีบกันเข้ามาเนี่ยครับหนีบกันเข้ามาแน่นๆอ่านี่นะครับหนีบปุ๊บ อ่าประมาณนี้ ส่วนผมจะแคมสายเบอร์สิบหกผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นสิบหก อันนี้เป็นห้าสิบครับใหญ่มาก สิบหกอ่าเนี่ยครับให้เขาแก๊กก่อนนะ อ่าแก๊ก หาจังหวะดีๆครับ กดเลื่อนหา กดลงไปแล้วก็หมุนหาอ่าเนี่ยครับ ถ้าอยากรู้ว่าลงล็อกหรือเปล่าให้ให้เขาแก๊กนะครับค้างเอาไว้อ่าตัวนี้ก็ลงจริงๆลงล็อกแล้วแหละนี่นะครับ ประมาณนี้ อ่าเนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้คู่นี้สิบ หก square มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสายทำยังไงผมก็จะตัดโดยใช้คีมที่คุณคิดว่าตัดได้นี่แหละครับมันอาจจะต้องใช้แรงนิดหน่อยปกติเวลาที่เขาแคมมาก็คล้ายๆเรานี่แหละนะครับทางร้านค้าผู้เชี่ยวชาญเขาทำมาขายเขาอาจจะ ทำมาจนชำนาญแล้วนะครับวิธีการทำของเขาก็มาดูเขาทำยังไงบ้าง เราก็ เลาะตรงนี้ออกมาดูกันครับ อ่านี่นะครับ เราไม่ต้องการใช้งานแล้ว นี่เวลาเขาทำ เขาก็จะกดจนบุ๋มลงไปแบบนี้ เป็น รุ่นที่กดแรงมากนะครับ ส่วนผม ผมก็จะตัดทิ้งครับ ใช้วิธีนี้เลยคีมผมนี่แหละ หนีบเข้าไป นะครับ แล้วก็ตัดเลยครับ นะครับ อาจจะต้องออกแรงนิดนึง เพราะว่าขนาดสิบหกนี่ค่อนข้างหนา แข็งมากนะครับ อ่านี่นะครับจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะขาดมาเนี่ยครับขาดแล้ว ด้านในจะเป็นทองแดงเส้นเล็กๆเยอะมาก ถัดไปครับ สำหรับมือใหม่คุณก็ลองทำตามผมแล้วนะครับจริงๆผมก็ มือใหม่สำหรับการใช้เครื่องมือนี้แต่ว่าผมอยู่กับวงการไฟฟ้ามาสักพักนะครับก็พอจะมีประสบการณ์บ้างแต่ไม่ใช่มือโปรหรือผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับก็จริงๆแล้วผมมาสายคอมพิวเตอร์นะแต่เรื่องของไฟฟ้าก็ทำมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ว่าตัวเองเป็นคนโปรหรือมืออาชีพอะไรโอเคนะครับมาดูกัน อ่าตัวนี้นะผมจะ เอาประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ค่อยๆหั่นนี่แหละครับ ตัวนี้ค่อยๆหั่นนะครับเพราะว่า เครื่องมือ ผมไม่มีเครื่องมือที่จะมาหั่นด้านข้างแบบนี้ เราก็ค่อยๆหั่นค่อยๆกรีดนะครับ กรีดแล้วก็ค่อยๆแซะออกนะครับ สายข้าวเหนียวมากๆนะครับ ก็บ้านๆนี่แหละทำให้ชม ผิดๆถูกๆอย่าว่ากันนะครับ ก็ขออนุญาตมาโชว์ ในสิ่งที่ตัวเองซื้อมาใช้งาน ผมซื้อมาใช้กับโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะครับ อ่ะโอเค หั่นเสร็จแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องหมุนอะไรมากมายนะครับ อ่าโอเคนะ หลังจากนั้นก็ ใส่เข้าไปที่เบอร์สิบหกเช่นเดียวกัน โอเค เนี่ยครับ อ่าโอเคแล้วนะ โผล่มานิดนึงนะครับ พร้อม หลังจากนั้นก็ เอามาเข้าตัวคีมนะครับ แนะนำให้หงายขึ้น ให้ขนานกับด้ามนะครับ อ่าจะได้สวยๆนะ แล้วก็ค่อยๆ เสียบเข้าไปให้อยู่ตำแหน่งสวยๆนะครับ อ่ะโอเค เราจะแคมป์สองครั้ง นะครับได้แล้วนะ ก็ค่อยๆกด ค่อยๆกดลงไปเขาจะค่อยๆบีบลงไปนะครับ อ่ะ เราต้องจับให้ชิดๆด้วยนะ กดให้ชิดขวานะครับ โอเค กดลงไปเรื่อยๆสองมือครับ ตอนนี้ผมสองมือช่วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะ อ่าผมโชว์ให้ดูนี่นะครับ ฮึบ อ่าก็ต้องอาศัยความแข็งแรงนิดนึง ฮึบนะครับ อาจจะเอามาใส่ตักด้วยนะ ขออนุญาตเอาเข้ามาใส่ตัก หาท่าที่คิดว่าถนัดที่สุดนะครับแล้วก็กดลงไปฮึบ อ่านี่นะครับ พอกดลงมาชนแบบนี้ ก็ถือว่า รอบแรกจบไปแล้วนะครับ ก็หางออก อ่าโอเคมาดูผลงานครับ อ่านี่นะครับ เขาก็จะชิดแบบนี้ เดี๋ยวเราย้ำอีกทีครับ ย้ำฝั่งตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ จะเบี้ยวจะตรงก็นิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับฝีมือนะแล้วเราก็ เอาท่อหดมาใส่ ผมไม่มีท่อหดขนาดนี้สีดำก็ขอเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะครับ สีน้ำเงินก็ไม่มี อ่าโอเคประมาณนี้ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่พอก็ใส่สองรอบครับ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับกรณีใส่หางปลาด้วยตัวเองที่เป็นหางปลาแบนนะครับเอามาแคมเองตัดสายแบตเตอรี่เองฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ต่อเข้ากับเบรกเกอร์นะครับหรือจะเป็น charger ก็ได้ส่วนฝั่งที่เป็นแบตเตอรี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้เพราะว่าของเราเป็นหัวน็อตจะต้องใช้ขนาดแหวนซึ่งเป็นขนาด สิบหกขีดแปด นะครับตัวนี้ แปดมิลลิเมตร ส่วนฝั่งที่เป็นเบรกเกอร์ไปหา charger ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ คล้ายๆกันสามารถใช้งานแทนกันได้มีสองแบบเลยนะครับสามารถเลือกที่จะ แบบนี้จะเห็นใช้กันแพร่หลายครับซึ่งเป็น แบบกลมหรือแบบสี่เหลี่ยมนะครับส่วนแบบแบนเนี่ยจะมีขายแต่ไม่ค่อยเห็นมีใครทำแบบสำเร็จรูปขายนะครับก็ผมซื้อมาเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าใช้กันด้วยกันได้เหมือนกันนะครับก็โอเคตัวนี้เอามาเสียบเข้ากับ เบรกเกอร์นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเส้นขนาด สิบ square มิลลิเมตรที่ทำไปแล้วก็ตามนี้นะครับ ขนาดลงตัวเพราะว่า ตัว สายทองแดงแล้วก็ตัวที่เป็นหางปลามันพอดีกันสวยงาม เราก็เอา ท่อหดใส่เข้าไปเลยแล้วก็เป่าครับเผื่อเผื่อนิดนึงนะเผื่อมันหดตัวนะครับ โอเคเรียบร้อยถือว่า ตัวนี้สวยงามครับ สวยกว่าตัวที่แล้วนะครับดูลงตัวดีแล้วก็ค่อนข้างตรงด้วยสวยงาม ประมาณนี้นะครับ ส่วนสีแดงอีกฝั่งหนึ่งสำหรับฝั่งที่เป็นหางปลาเดิมก็ตามนี้ ฝั่งที่เป็นแบบทรงแหวนนะครับหางปลาแหวนผมก็ตัดออกแล้วก็ใส่แบบแบนเข้าไปตัวนี้เป็นขนาด สิบหก square มิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะทดแทนของเดิมได้เลยอาจจะไม่ได้สวยเป๊ะเวอร์นะครับแต่ก็แทนได้สามารถเอาไปใส่กับเบรกเกอร์ได้เลยขันน็อตลงไปพอดีเป๊ะขั้วช่องต่อแบตเตอรี่ของ Solar Charger บางรุ่นได้ซึ่งผมใช้ Power เอ็ม อาร์ อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ครับรุ่นใหม่สีเขียวขั้วสีเขียวจะต้องต่อกับลักษณะทรงแบนแบบนี้นะครับเอามาให้ชมประมาณนี้มายืนยันว่าเครื่องนี้ก็ใช้งานได้ใช้งานได้ดีด้วยนะประหยัดด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทุ่นแรงไปมากกว่านี้ก็แนะนำรุ่นที่เป็นไฮดรอลิกนะครับเป็นแบบปั๊มๆกดแล้วมันจะสบายมือกว่าแต่ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้ทนกว่านานกว่าเนื่องจากไม่มีระบบอะไรพิเศษนะครับเป็นแบบทุ่นแรงเท่านั้นเองเอามายืนยันประมาณนี้เอามาให้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เองแล้วก็ จำเป็นจะต้องใช้สายแบตเตอรี่ใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็หากจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อ แล้วตัดต่อสายแบตเตอรี่แบบนี้ ซึ่งเป็นขนาด สิบหก square มิลลิเมตรหรือ สิบ square มิลลิเมตรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่า Power เอ็ม อาร์ Solar Charger ของคุณต้องการสเปคเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบประมาณ พัน วัตต์หรือ สองพัน วัตต์ก็น่าจะใช้ขนาด สิบ square มิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขนาด สามจุดสอง เค หรือ สามพันสองร้อย วัตต์ขึ้นไป ต้องการเส้นใหญ่ครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อเครื่องมือตัวนี้มาใช้เองก็เลยเอามาให้ชมเอายืนยันว่ามันใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริงนะครับ เป็นทางเลือกนะ ตัวละ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็มาเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ